เพื่อนดาราแห่แซวคู่รักแห่งการช็อตฟีลรักหวานฉ่ำ สิบเจ็ด ปีไม่มีวันจืดจาง หวานฉ่ำเสมอต้นเสมอปลายสำหรับคู่รักมาราธอน บอยพีชเมเกอร์ หรือบอยอนุวัฒน์และเจี๊ยบพิจิตรา ที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมายาวนาน แม้จะเจออุปสรรคอะไรก็ไม่หวั่นจับมือฝ่าฟันไปด้วยกัน ล่าสุด ยี่สิบห้า มกราคม เป็นวันครบรอบแต่งงานของทั้งคู่ หนุ่มบอยก็ได้เผยคลิปสุดซึ้งในความน่ารัก ความโก๊ะของภรรยาคนสวย พร้อมข้อความหวานๆว่า Happy Anniversary at เจี๊ยบ underscore พิจิตรา ตำนานแห่งการช็อตฟีล เจ้าแม่แห่งการทำลายความซาบซึ้ง ไม่เว้นแม้แต่งานแต่งงานของตัวเอง เราอุตส่าห์ปูมาเลย สิบเจ็ด ปีแล้วที่อยู่กับ แฮชแท็กความเจี๊ยบ เป็นวุ้นแปลภาษาให้เธอ และจะคอยแปลให้เธอไปจนชั่วนิรันดรเลย ขอบคุณเจี๊ยบที่ดูแลบอยเป็นอย่างดีในทุกๆวันเลย รักนะจ๊ะ แฮชแท็กเจี๊ยบบอย wedding สาวเจี๊ยบก็ได้เผยคลิปน่ารักคู่กับสามีเช่นกัน พร้อมข้อความว่า Happy Anniversary at boy peach ขอบคุณวุ้นแปลภาษาส่วนตัวที่อยู่ด้วยกันมา สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ขอขอบคุณภาพบอยเจี๊ยบภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ